สวัสดีครับสารพันคลิปมาต่อเวฟร้อยสิบไอกันต่อนะครับก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้า นะครับไปเรื่อยๆจนกว่า ตอนนี้วันที่ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับก็สวัสดีล่วงหน้านะครับ อันนี้เป็นต่อจากคลิปที่แล้วนะครับเวฟร้อยสิบไออันนี้หัวฉีดโครงสร้างนะครับภายใน ภายนอกก็ อย่างนี้ นะครับ พอผ่าออกมานะครับมันทำงานยังไง ก็ จะมีขดลวดโซลินอยด์นะครับ แล้วก็มีสปริง ดันกลับ นะครับก็มีกรองด้วยนะครับมีกรองน้ำมันเข้าตรงนี้นะครับ อันนี้ไฟฟ้าเข้าตรงนี้ปลั๊กเสียบ เพื่อจะปล่อยไฟเข้าไปที่ขดลวดโซลินอยด์นะครับ ดูด plunger plunger ก็โดนสปริงดันกลับปิด นะครับ แรงสปริงเขาก็ออกแบบมาพอพอดีกับ ที่ขดลวด มันจะสร้างสนามแม่เหล็กแล้วก็ดูดดูดให้มันยกนะครับ ดูดให้มันยกขึ้นมันก็จะเกิดรูให้น้ำมัน น้ำมันที่มีแรงดันจากปั๊มติ๊กนะครับซึ่งมารออยู่แล้วตรงนี้นะครับ เราเปิดกุญแจ รถหัวฉีดทั่วไปนะครับเปิดกุญแจก็ปั๊มติ๊กจะทำงานสองวินาที สร้างแรงดันไว้รอเลยนะครับ หลักการทำงานก็เป็นแบบนี้หัวฉีดพอ อี ซี เอ็ม ปล่อยไฟมานะครับ ปล่อยไฟมามากน้อยแล้วแต่เซ็นเซอร์ประมวลเหตุการณ์จากเซ็นเซอร์ทั้งหมดนะครับ ก็เหมือนกับเขียนเป็นบรรทัดไว้ว่า ตอนนี้ เจ้าของรถ เซ็นเซอร์จับ ปีกผีเสื้อบิดคันเร่งอย่างนี้นะครับ ตอนแรกไม่ต้องบิดนะครับพูดถึงว่าตอนขี่ไปนะครับ องศามันเท่านี้นะครับไฟที่ปล่อยไปกลับมาเท่านี้คุณต้องฉีดเท่านี้นะครับ เซนเซอร์ pulser coil เซนเซอร์ ซี เค พี เซนเซอร์ จับข้อเหวี่ยงอยู่ตำแหน่งนี้อะไรอย่างนี้นะครับ รวมๆ สี่ห้า เซนเซอร์ประมวลเหตุการณ์ ต่างๆเข้ามาแล้วก็กล่อง รับรู้แล้วก็ปล่อยไฟมา นี่นะครับก็เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ในความแม่นยำในการปล่อยน้ำมันนะครับเพื่อ อ การเผาไหม้ที่หมดจดนะครับประหยัด แล้วไม่ปล่อยมลพิษนะครับค่าไอเสียออกมา แบบว่าเกินค่ามาตรฐานเลยนะครับ Honda เขาเคลมไว้นะครับ เมื่อเกิดปัญหานะครับ เหมือนกันนะครับ อี ซี เอ็ม ก็จะรับรู้ปัญหา จาก เซ็นเซอร์ต่างๆนะครับส่งเข้ามานะครับแล้วก็จะ สั่งให้หลอดไฟ เอฟ ไอ ตัวนี้นะครับกระพริบเป็นรหัสออกมา อ่ามัน ถ้าทำให้มันพูดได้นี่ก็ทำได้นะครับ แต่ก็ไม่ทำ เดี๋ยวมันจะ เจ้าของรถจะกลัวนะครับ ก็ทำเป็นรหัสออกมา อ่าก็มีรหัสอะไรมั่งรหัสข้อผิดพลาดก็จะหากว่าเข้าใจก็จะ เขาเรียกว่าคลำ เกาถูกที่คัน ซ่อมได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นนะครับ รหัสข้อผิดพลาดต่างๆเป็นยังไง รหัสข้อผิดพลาดที่แสดงขึ้นมามีสองแบบนะครับ มีรหัสเดี่ยวกับรหัสคู่ รหัสเดี่ยวก็คือ การแสดงรหัสข้อขัดข้องแบบหนึ่งสัญญาณกระพริบสั้นนะครับกระพริบสั้น โดยจะกระพริบของหลอดไฟแสดงการทำงานของเครื่องยนต์ตามจำนวนครั้งของรหัส ด้วยความถี่ที่เท่ากันนะครับก็กระพริบสั้นผมทำเสียงนะครับปีด ปีด ปีด ปีดอ่าประมาณนี้นะครับ ประมาณ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสาม วินะครับ อันนี้นกยกตัวอย่างนะครับ เปิดกุญแจออนปุ๊บ ไฟ engine โชว์เลยนะครับ อ่าอันนี้รหัสเจ็ดนะครับก็จะ อ่า กระพริบ ปีด อ่าปีดก่อนนะครับแล้วก็หายไป หายไป หายไปสามวิ อ่า ใช่ไหมครับ สาม S E E C อ่า ก็จะเริ่มกระพริบรหัสข้อผิดพลาดสมมติว่านี่คือรหัสเจ็ดนะครับมันก็จะ กระพริบสั้นเป็นรหัสเดียวนะครับ รหัสคู่ก็อย่างเช่น สองเจ็ด สามเจ็ด สี่สองอะไรอย่างนี้นะครับแต่นี่มีเลขเจ็ดเลขเดียวก็จะกระพริบสั้นแบบนี้นะครับ ปีดแล้วก็เว้นวรรค กระพริบ ศูนย์จุดสาม วินะครับ ศูนย์จุดสาม second นะครับ แล้วเว้นวรรค ศูนย์จุดสี่ second อันนี้รายละเอียดนี่มันมันมันละเอียดไปก็เอาเอาเสียงเสียงของผมเป็นเป็นเกณฑ์แล้วไปดูหน้ารถอีกทีหนึ่งครับ อ่ากระพริบสั้นปีดเว้นวรรคปีด เท่าเท่ากันไปจนครบเจ็ดครั้งนะครับเราก็เริ่มนับแล้วนะครับ ปีดหนึ่ง ปีดสอง ปีดสามไปเรื่อยๆจนครบเจ็ดอ่าแล้วก็ มันก็จะเว้นวรรคแบบนี้อีกทีหนึ่งนะครับ สามวิ เว้นวรรคสามวิแล้วก็มาเริ่ม กระพริบสั้น เท่าเท่ากันแบบนี้อีกเจ็ดครั้ง วนไปอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่เจ็ดเจ็ดนะครับมันจะวนไปนะครับ มันก็จะเว้นวรรคสามวินาทีแล้วก็ กระพริบสั้นไปเจ็ดครั้ง แล้วก็มาหยุดเว้นวรรคสามวินาทีแล้วก็กระพริบไปอีกเจ็ดครั้งอันนี้คือรหัสเจ็ดนะครับ ต่อไปเป็นรหัสคู่นะครับ รหัสคู่ก็จะกระพริบแบบนี้นะครับเปิดกุญแจปุ๊บ ไฟ เอฟ ไอ โชว์ก่อนแสดงตัวตนก่อนว่าหลอดไม่ขาดก่อนนะครับ อ่าแล้วก็หายไปสามวินาที แล้วกระพริบยาวนะครับ กระพริบยาว ค่อยกระพริบสั้นนะครับกระพริบยาว หนึ่งจุดสาม วิ นะครับก็จะเป็นทำเสียงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ปีด แล้วก็หายไป ศูนย์จุดสาม วิ แล้วก็ ปีด ปีดมันจะต่างกันนะครับ ไปดูหน้ารถนะครับเพื่อเจอปัญหา ก็รหัสคู่จะต้องกระพริบยาวก่อนนะครับสมมติว่ารหัสหนึ่งสองอย่างนี้นะครับ อ่ามันก็จะพริบกระพริบยาวหนึ่งครั้งนะครับปีด เว้นวรรคแล้วก็ ปีด ปีด แล้วก็เว้นวรรคยาว สามวินาทีแล้วก็วนกลับมาที่เดิมนะครับปีด ปีด ปีดแบบนี้นะครับอันนี้คือรหัสหนึ่งสองยกตัวอย่างนะครับ มาดูรหัสข้อปัญหาต่างๆนะครับ อันนี้รหัสหนึ่งนะครับตัวตรวจจับความดันในท่อไอดีผิดปกตินะครับ ที่เป็นไปได้ก็มีขั้วต่อของเซ็นเซอร์หลุดหลวมสายขาดพวกนี้นะครับหนูกัดสาย ตัวตรวจจับความดันท่อไอดีหรือวงจรเสียหายนะครับ ถ้าสายไม่ขาดมันก็เสียนะครับ ผลก็คือเครื่องยนต์ทำงานได้ปกตินะครับ รถที่ใช้ก็มีเวฟร้อยสิบไอกับ ซี แซด นะครับ ซี แซด ไอ นะครับ อ่าเลื่อนหน่อยนะครับ รหัสต่อมาคือ รหัสเจ็ดนะครับ รหัสเจ็ดตัวตรวจจับอุณหภูมิน้ำมันเครื่องผิดปกตินะครับรหัสเจ็ดก็อยู่ตรงเสื้อสูบนะครับ เขาจะติดตั้งอยู่ใต้โซ่ละลิ้นนะครับ ก็สายมันอยู่ต่ำอย่างนี้โอกาสสายจะไปเกี่ยว กิ่งไม้นะครับขี่ไปท้องนาเลยนะครับเวฟร้อยสิบไอ ไปโดนเกี่ยวขาดหนูกัดอะไรพวกนี้ก็จะกระพริบ ถ้าเซ็นเซอร์ตรงนี้มีปัญหาก็จะกระพริบรหัสเจ็ดนะครับ สายไฟขาดหรือไม่นะครับ หรือตัวตรวจจับอุณหภูมิมันเสียหายมันก็จะกระพริบนะครับมัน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 ชำรุดนะครับ อาการเครื่องยนต์สตาร์ทติดยากที่อุณหภูมิต่ำก็คือ อากาศหนาวแบบธันวาอย่างนี้ก็ติดยากนะครับ อ่า โค้ดนี่มันก็จะขึ้นโค้ดรหัสเจ็ด ถ้าหากว่าสายมันขาดนะครับ ไปต่อสาย แล้วลบโค้ดนะครับ ก็จะหายนะครับ ต่อสายเสร็จแล้วก็ยังไม่หายก็คือตัว เซ็นเซอร์เสียหายเองนะครับก็ใช้สองรุ่นเหมือนกันนะครับเวฟร้อยสิบไอกับ ซี แซด ไอ นะครับ ต่อไปรหัสแปดนะครับ รหัสแปดตัวตรวจจับตำแหน่งลิ้นเร่งผิดปกตินะครับ ข้อต่อหลวมไหมแจ็คที่เราเสียบนะครับถอดเข้ามันเป็นตะกันเป็นอะไรพวกนี้นะครับฉีด น้ำมันครอบจักรวาลหน่อยนะครับแล้วก็ เสียบใหม่นะครับ สายขาดหรือตัว เซ็นเซอร์เสียหายซะเองนะครับ เครื่องยนต์มีอาการตอบสนองไม่ดีนะครับรหัสแปดนะครับขณะบีบคันเร่งปุ๊บปุ๊บปัดปัดนะครับ ก็เหมือนกันครับใช้สองรุ่นเวฟร้อยสิบไอกับ ซี แซด ไอ ต่อไปรหัสเก้านะครับรหัสเก้าตัวตรวจจับอุณหภูมิอากาศผิดปกติตัวนี้ก็เป็น อยู่ที่ชุดเรือนลิ้นเร่งนะครับสามเซ็นเซอร์อยู่ด้วยกันนะครับ ดูขั้วต่อก็เหมือนเดิมนะครับก็ สายไม่ขาด ฉีดน้ำมันครอบจักรวาลใส่ถอดปลั๊กเสียบใหม่อะไรอย่างนี้นะครับ มันยังไม่หายก็ต้อง เปลี่ยนชุดเรือนลิ้นเร่งนะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ทำงานปกตินะครับ เหมือนกันใช้ทั้งเวฟร้อยสิบไอและก็ ซี แซด ไอ นะครับ รหัสเก้านะครับ ต่อไปรหัสสิบสองรหัสคู่มาแล้วครับรหัสคู่ รหัสสิบสองหัวฉีดน้ำมันเครื่องผิดปกตินะครับ หัวฉีดผิดปกติ ยังไงสายไม่ขาดก็คือขดลวดอย่างที่พูดไป ต้นคลิปนะครับ ขดลวดโซลินอยด์มันเสร็จมันอาจจะ เครื่องยนต์อาจจะร้อนแล้วก็ ขดลวดช็อตรอบไหม้อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ไปตรวจดูสายก่อนนะครับตรวจดูสายไฟก่อนตรวจดูแจ็คก่อนเสียบไม่แน่น หรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับรหัสหนึ่งสองก็ ปีดยาวแล้วก็ปีดปีดแล้วก็วนอยู่อย่างนั้นนะครับ เครื่องยนต์สตาร์ทไม่ติดนะครับตัวนี้ หัวฉีดมีปัญหามันจะติดได้ยังไงมันไม่พ่นน้ำมันนะครับ ต่อไปรหัส สองหนึ่งนะครับเมื่อกี้หนึ่งสองนะครับ อ่ารหัสสองหนึ่งก็คือตัวตรวจจับออกซิเจนผิดปกติ นะครับ อ่าไม่เคยเจอนะครับผมก็ดูแล้วไม่เคยเห็นรหัสนี้นะครับ ตัวตรวจจับออกซิเจนก็อยู่ทางออก ของไอเสียนะครับ อ่ามีสายไฟเส้นเดียว สายสีดำ ก็ถอดแจ็ค มันถอดแจ็คไม่ได้เอ่อถอดแจ็คมันอยู่ข้างบนนะครับไม่ได้อยู่ข้างตัวที่ตัวเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์จะต่อสายออกมายาวๆนะครับ ก็ดูตรวจสอบแจ็คนะครับฝนตกใส่มันก็เป็นตะกันเป็นอะไรอย่างนี้นะครับ สายขาดหรือไม่นะครับเพราะว่ามันโยงสายออกไปข้างนอกนะครับ แต่เขาก็ พยายามกระชับแล้วมีการ์ดป้องกันแล้วนะครับก็การออกแบบก็ ยังไม่เคยเจอสายขาดนะครับ หรือตัวเซ็นเซอร์เสียหายซะเองภายในนะครับ ขึ้นรหัสนี้เครื่องยนต์ทำงานปกตินะครับ ใช้ในเวฟหนึ่งร้อยสิบ ไอ และก็ สี่ แซด ไอ นะครับ สี่ แซด ไอ ไม่มีคู่มือก็ หลักการเดียวกันไฟฟ้าก็คล้ายๆกันวงจรไฟฟ้า นะครับ รหัสสุดท้ายนะครับขึ้นพร้อมกันเลยสมมุติว่ามันขึ้นพร้อมกัน สามสี่ รหัสเต็มไปหมดแล้วค่อยนับมันจะมีเว้นวรรคนะครับ มันมีเว้นวรรคให้ด้วยนะครับรหัสแปดรหัสเก้ารหัสหนึ่ง ก็ชุดเซ็นเซอร์ที่เรือนเร่งผิดปกติ นะครับ ขั้วต่อของเซ็นเซอร์หลุดหลวมหรือไม่นะครับสายไฟขาดหรือไม่ลัดวงจรหรือไม่ เวลาไปถอดปลั๊กนี่ก็จับที่ตัวปลั๊กไม่ไปดึงที่สายนะครับอย่างนี้ หรือตัว ชุดเรือนเร่งชำรุดเสียหาย มันหมดอายุของมันนะครับ อ่า เครื่องยนต์สตาร์ทไม่ติดเลยนะครับ ขึ้นเยอะๆอย่างนี้นะครับ แปดเก้าหนึ่ง รหัสหนึ่งรหัสแปดรหัสเก้านะครับ อ่าก็ใช้สองรุ่นเหมือนกัน ซี แซด ไอ กับเวฟร้อยสิบ ไอ อ่า สุดท้าย อี ซี เอ็ม นะครับผิดปกติ อ่าเครื่องยนต์ทำงานปกติ ไม่มีรหัส หมายความว่ายังไงนะครับ เอกสาร อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว เปิดไปเรื่อยๆก็คงจะเจอนะครับ อ่าก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Honda นะครับ ขอให้รถขายดิบขายดี อ่าก็ เป็นเวอร์ชั่นรถรุ่นเก่าเวฟร้อยสิบไอตัวเก่า อ่านะครับ ตัวที่สองนะครับ ตัวแรกคือท่อลอด แข้ง นะครับ ตัวนี้ท่อด้านข้าง แล้วก็มาตัวที่สามที่สี่เป็นจนเป็น แอล อี ดี นะครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไปของเวฟร้อยสิบไอนะครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ